สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำเด้อครับเด้อพี่น้องสุผู้สุคน ผมก็เพิ่งตื่นเมื่อกี้นี่ครับผม มามาพี่น้อง ผมว่าเปิดยาขวดใหม่เด้อครับเด้อ บำรุงสุขภาพร่างกาย มามามาพี่น้องเอ้ย นะครับผม ให้มันเห็นโลโก้บ่ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวผิดกฎเขาครับผม เทยาก่อนครับผม นะครับ นี่ครับ ขวดนั่นก็เพิ่งเบิดไปแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็ หั่นขวดที่สองเลยครับ ขวดใหญ่ครับ นี่ครับ พอดีผมซื้อได้ขวดละ 2,000 ครับผม เพราะว่าปกติมันขวดละ 3,000 ครับ 100 ครับผม เลยเพิ่นลดช่วงปีใหม่ครับผม ได้ซื้อไว้ถ้ากินนี่ล่ะครับผม เพื่อไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน เพื่อดูแลสุขภาพ รักษาสุขภาพเฮา ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มันเกิดโรคเกิดภัยคนเฮาเนาะครับเนาะ ใช้ร่างกายให้เฮ็ดงานนะครับ เฮาก็ คันเฮาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับ เฮาก็กินนะครับ มันก็ได้ดูแลไปนำนะครับผม บางทีเฮาก็พักผ่อนบ่เพียงพอเนาะพี่น้องเนาะ พักผ่อนบ่เพียงพอ เฮาก็ต้องเสริมร่างกายครับ สังเกตเบิ่งครับ ผมบ่ค่อยโทรมปานใดเด้ครับ หน้าตาผมมัน ผมเป็นคนมัก บอกง่ายว่าผมเป็นคนมักดูแลสุขภาพนะพี่น้อง มักเป็นคนดูแลสุขภาพ ทั้งกาแฟเด้ครับ ทั้งกาแฟสุขภาพ ทั้ง อันนี้ยังโสมยังบ่ได้กินเด้ครับ โสมของบริษัทซูเลียน ผมก็บ่ได้กินเด้ เดี๋ยวนี้ แต่กี้ผมก็กินประจำ เอามากินควบคู่กันนะครับ ผมโสมเขาก็ดีครับผม นี่ก็ เนี่ยครับ หน้าตาครับ มันบ่โทรมเด้อครับ บ่ซูบบ่เซียว เฮาก็ต้องดูแลนะครับ เฮาก็ มันบ่ได้ เฮาก็ได้งานนำครับ เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้เงิน ได้งานนำนะครับ แต่ว่าเฮาได้งานนำ เฮาก็ ได้มาซื้อบาตรซื้อยากิน คันเฮาได้งานเฮาก็ได้เงิน เฮาก็ได้มาซื้อยากิน ปกติบ่ได้ควงเวรผมก็ซื้อกินอยู่แล้วนะครับ มันก็แล้วแต่ คันเฮา แล้วแต่เฮาเมื่อยนะครับ คันเฮาบ่ได้ เฮาก็บ่ต้องกินนะครับ บ่ต้องกิน เฮาก็ค่อยกินไปเรื่อยๆ นั่นนะครับ งานจากการทำงาน ครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผม สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมมาล้างแก้วครับ กินแล้วเบิดนี่ก็เอาน้ำนะครับเด้อ น้ำล้างล้างล้างออกจั่งซี้นะครับ เพราะว่ามันติดแก้วอยู่นี่เสียดายครับ มันบ่แม่นขวดละถูกๆ เด้อครับ ช่วงเขาให้โปรเฮาก็ยังดีเด้อครับ ช่วงปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ